หลายๆอย่างเปลี่ยนไป ตั้งแต่เด็ก อนุบาลป หนึ่ง ป สอง เลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ได้เห็นการเติบโตขึ้นมานะครับ ก็รู้สึกดีใจที่ อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในโรงเรียนนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปที่ผมเคยล่วงเกินหรือทำผิดพลาดต่อคณะครูท่านใดทุกท่านนะครับ ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ ขอให้นักเรียนทุกคนเป็น เด็กดีนะครับ ตั้งใจเรียน ยังไงก็จะรอดู อนาคต รอดูในวันข้างหน้าในโอกาสต่อไปนะครับ มองดูจากมุมอื่นนะครับ ก็จะคิดถึงทุกคนครับ ขอบคุณครับ